สวัสดีครับ ผม JackiePixart นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำภาพ super fast นะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดภาพนี้ขึ้นมานะครับ เลือกมาที่เครื่องมือ Selection Tool นะครับ หลังจากนั้นทำการ สร้าง selection นะครับ บนภาพนะครับ หลังจากที่เราได้ selection ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ของตัวต้นแบบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกด Ctrl C นะครับ เพื่อทำการ Copy นะครับ แล้วก็กด Ctrl V นะครับ ในการ paste ชิ้นงานเราขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ Filter นะครับ เลือกที่ แล้วก็เลือกที่ Motion Blur นะครับ ปรับองศาของภาพนะครับ อ่าอันนี้เราก็พยายามให้ มุมที่ ภาพ มันเบลอไปเนี่ยให้มันตรงกับรถนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งไว้ที่ หกสิบ องศาแล้วกัน หลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาทำการเลื่อนนะครับ ให้ ภาพเนี่ยอยู่ ให้มันพอดีกับตัวรถของเรานะครับ หลังจากที่เราได้ภาพที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเลือกมาที่ Edit Free Transform นะครับ จะเกิดเป็นช่องสี่เหลี่ยมขึ้นมา ให้เราคลิกขวา ของเมาส์แล้วก็เลือกมาที่ Wrap นะครับ หลังจากที่ว่า เกิดเป็นตารางสี่เหลี่ยม เก้า ช่องแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำการปรับ ภาพเราได้อย่างอิสระนะครับ อันนี้เราก็ดึงภาพของเราให้ตรงกับถนนที่รถวิ่งผ่านมานะครับ ค่อยๆปรับไปนะครับ พยายามให้ เส้น อย่าเกินตัวรถออกมาเยอะนะครับ ให้ไม่ไปทิศทางเดียวกันกับทางรถนะครับ สังเกตนะครับว่าผมจะพยายามปรับให้มันอยู่ในระนาบเดียวกับถนนนะฮะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรถลอยได้นะฮะ ก็เราก็ดูองศาของตัวรถด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้องศาตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้ทำการกด Enter นะครับ เพื่อที่จะ กลับไปเป็น รูปแบบการทำงานตัวเดิมนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการ Copy ภาพขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โดยการ Duplicate ภาพแล้วเลือกมาที่ Blending Mode นะครับ เลือกมาที่ Soft Light นะครับ เพื่อสร้างแสงให้กับตัวเนื้อ ภาพของเรานะครับทำการรวมสอง layer เข้าด้วยกันโดยการกด Ctrl E นะครับ หลังจากนั้นมาเลือกที่หัวแปรงนะครับ เลือกทำการปรับความเข้มของหัวแปรงมาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบในส่วนของรายละเอียด ที่มันเกินออกมานะครับ ค่อยๆตกแต่งภาพตรงนี้ไปนะครับ หลังจากที่ว่าเราตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เราจะสังเกตได้ว่าล้อของรถมันไม่หมุนนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือให้เราทำการ select สร้าง selection ที่ตรงล้อนะครับ หลังจากที่เราสร้าง selection ที่ตรงล้อเรียบร้อยแล้ว ให้มาเลือกที่ภาพ Original นะครับ แล้วก็กด Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ เพื่อสร้างตัว layer ใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเรามาเลือกที่ Filter นะครับ เลือกมาที่ Radial Blur นะครับ ตรง Amount เราสามารถจะปรับความ หมุนของตัวภาพได้นะครับ แล้วก็ตัว Quality สามารถปรับในส่วนของความความคมชัดของตัวหมุนได้นะครับ หลังจากที่ว่าเราปรับได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการกดโอเคนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวเนื้อภาพของเราก็จะหมุนแล้วนะครับ เราจะมาทำการกด Mark นะครับ แล้วก็ทำการลบในส่วนที่เกินออกไปนะครับ สังเกตดูนะครับ บางกรณีนะครับคือ ล้อมันอาจจะเกินออกมานะครับ เราก็มีวิธีแก้นะครับ โดยการกด Control T นะครับ หรือ ใช้ไปที่ Edit นะครับ แล้วก็เลือก Free Transform นะครับ คลิกขวาเลือก Wrap ทำการจัดองค์ประกอบของตัว ภาพนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้รถเราก็จะดูเหมือนวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำเรื่องของไฟนะครับ แบบตัวอย่างที่ผมทำไว้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟหน้านะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการทำไฟหน้าก็คือ เปิด layer ขึ้นมาใหม่หนึ่งตัวนะครับ เลือกมาที่ เครื่องมือเทสีนะครับ Paint Bucket นะครับ แล้วก็เทสีดำลงไปนะครับ มาเลือกที่ฟิลเตอร์นะครับ เลือกที่ Render เลือกที่ Lens Flare นะครับ มาปรับที่ เลือกเลนส์ที่หนึ่งร้อยห้า มอมอนะครับ ปรับความสว่าง ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วกดโอเคครับ เราจะได้เป็นรูปไฟเข้ามานะครับ เลือกมาที่สกรีนนะครับ แล้วก็ ทำการย้าย ลงมาที่ไฟหน้าของเรานะครับ ปรับองศาให้ตรงกับมุมของ รถนะครับ อ่าหลังจากที่ว่าเรา ได้ภาพมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ Copy ตัวไฟขึ้นมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ จัดตำแหน่งในส่วนของไฟอีกข้างหนึ่งนะครับ ตามนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเป็นขอบเหมือนขอบ ฟุ้งๆอยู่นะครับ ให้เราทำการมาร์กแล้วก็ทำการลบในส่วนของตรง ขอบที่มัน เกินอยู่นะครับ หลังจากที่เราทำการ มาร์กเรื่องของไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ บทเรียนต่อไปเราจะมาทำเรื่องของโทนสีภาพนะครับ ยังไงฝากติดตามผลงานแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ